น้ำท่วมน้ำท่วมเนี่ย มาเลย สบายดีพี่น้องสบายดีพี่สุขุทุกคนพี่น้อง คืนนี้ฝนตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ย เบิดคืนเบิดมื้อเนาะมื้อนี้ก็ ตกบางอย่างนี่ห้ากับห้ากับเศร้าบางอย่างนี่พี่น้อง น้ำท่วมเลยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำท่วม อันนี้คือ หน้าวัดสกลเนาะพี่น้อง ท่วมเขาเพิ่นเลย เดี๋ยวมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะแล้วก็ดอนสิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวเพราะว่า เมื่อเมื่อเช้านี้ไล่งัวมาเกือบบ่วิดพี่น้องเอ้ยน้ำมาไว้หลาย ดีแต่ว่ามันวิดตกเจือโอ้ เสียวขนาด เมืองที่น้ำมาโคตรไว้เลย นี่ แถวหน้ามาดอนกับท่วมเลยเนาะ งัวบ่มีหญ้ากินพี่น้องเอ้ย บ่มีหญ้ากินงัว โอ้ใส่หม้อคักแล้วนี่ น้ำซ้ำนี่นี่ มาเลาะเบิ่งพี่น้อง เลาะเบิ่งว่า น้ำนี่มัน สิบกหรือมันสิขึ้นต่อเนาะ ถ้ามันสิขึ้นต่อนี่ก็เอาหม้อมาใส่นี่โอเคถ้ามันสิบกนี่ มันบ่ได้ นี่ อันนี้จะเป็น หน้าบริษัทกลเนาะพี่น้องนี่ เห็นบ่เห็นแต่ปลายเขาเนาะ ท่วมเบิดพี่น้อง ฝนตก เบิดคืน เบิดคืนสอดแจ้งเมื่อคืน ตกคักตกแน่ มันว่า ตกตั้งแต่ เก้าโมงสิบโมงพี่น้องเอ้ยจนฮอด แปดเก้าโมงเช้าเนาะ บ่ให้มันถ่วมได้ยังไง มันว่าเขา ปลายเขาเขาเนาะ มาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องว่าน้ำท่วม แล้วก็บรอนที่ไป ไปอันนั้นหาหญ้าให้งัวเนาะเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่สวนหญ้าพุ่นน่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องงัวก็ <laughs> บ่มีหญ้ากินได้ยามนี้ น้ำพุเนาะพี่น้องน้ำพุเบิดถีบมา มามันก็บ่มีบ่อนระบายเนาะมันไประบายบ่อนครัวบ่อนเดียวเนาะพอบางทีมันขาทางเนาะ บางทีเขาเฮ็ดทางผมบักสูงๆมันนึงเนาะเพราะว่ามันน้ำท่วมใช่ไหมการน้ำท่วม ขาทาง มันก็มีบ่อนระบายบ่อนเดียว บ่อนครัวเนี่ย มันก็เลยอยากอั่งเนาะ อั่งไหลบ่ทันบ่อนซะ เพราะว่าน้ำมันกับ ไหลมาแต่พุมันมาลงบ่อนเดียวนี่เบิด ออกมามา อันนี้มีแต่น้ำฝนเบิดเลย น้ำฝนกับ ตกเมื่อคืน นี่ อืม เนาะ ตอนนั้นท่วมเบิดนะพี่น้องเอ้ย แต่มันบางป่าเนาะ เบื้องนี้ก็ท่วมเบิดเบื้องนี้เป็นเบื้องหน้าบ่ดอนเนาะ เบื้องคอยเลี้ยงงัวอันแหละพี่น้องท่วมนั่นนี่กะงัวกะ บ่มีหญ้ากิน เดี๋ยวไปเกี่ยวหญ้าให้งัวต่อพี่น้อง อันนี้ มันมาระบายอยู่บ่อนนี้บ่อนเดียวแหละมันบ่อนครัวบ่อนนี้บ่อนเดียวเนาะ ลงไปพุ่นเลยน้ำตัวนี้ไหลลงเซโดนเนาะ รวมเบิดแล้วท่านชาหน้าครับ โอ้ใส่จีบเร็ว ถือกี่ไว้เด้ ถือกี่วะ ไปยังแหละ ไปลงไปเบิ่งก่อน โอ้แต่ใส่ก้อนหมูเลยเนาะ
แต่แรก
ฮะ
ว่าจีบเฮ็ดไว้แต่แรกโพ
โอ้
ว่าได้ใส่แต่ว่าปีฮะ
อู้ปลาดุกเนาะ ย่อจากบาทเดียว
อืม
หากระใส่ย่อบาทเดียว ชื่อนั้นปลาข้อว่าค้างไว้
เออนี่ก็สอบก็พอ นี่ก็ทงปะตองลูกปะตองยังมาปล่อยลอง
โอ้ อันนี้ปลาหน่อยเนาะ
แต่ปลาดุกก็ยังต้องผูมือ
<laughs> ปลาบนต้นใหญ่
งวดทุกก้อนเนี่ยต้องผูมือ
โอ้หมูแดงปลาดุกเฉพาะเนี่ยจากหมูแดงเนาะ
ลงก็เฮ็ดจะได้ซ้ำผูมือคือเหาะ
ปลาตอง อู้
อ๋อ ซ้ำลูกคอนี่ปลาคอ
ใหญ่อยู่ว่าปลาขอ
บ่บ่บ่
บ่ท่านมีแม่ใหญ่เนาะ
เออ
ท่านพอ
ปลาคอก็ปลาคอก็จนว่ามีกระสั่งครั้งมันหลอดเบิด
หมูแดงนี่บ่คือสดแจ้งได้เนาะ
จังหวะ น้ำบก
ฟังเบิ่งมันถึงเนาะน้ำจะบกได้เนาะ
เออ
มื้อเช้านี่โอ้ มาแห้งอันนี้
เสานี่แห้งแล้วเสา
มันท่านหอดหยามปลาลงสนะ น้ำมันมาก่อนใส่ไม่ใช่ของเราแล้วใส่ก่อนหมูนี่ สามลางคนนั้น จิบบ่ คัก เมื่อเกี่ยวหญ้าหัวก่อน นี่คือสวนหญ้าเนาะพี่น้องนี่ ปลูกหญ้านี่เปียมันก็เริ่มเกิดแล้ว เริ่มงามเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้มาตัดเอาหญ้าในเปียเนาะ เราสิตัดเอาหญ้า ธรรมชาติพี่น้อง เกี่ยวนี่หญ้านี่ นี่เห็นบ่มันเกิด มันเกิดเองมันเนาะหลายพี่น้องไอ้หญ้า ในสวนตัวนี้เนาะ โอ้โหหอดพุ่นเนาะ แล้วสิเกี่ยวไปให้งัวก่อน ไอ้สองสอบพี่น้องหอดขอกแล้วอะไรถ่ายคลิปนะอ่ะพอเปิดเลยนี่สบายดีไปลงกัน
สบายดีป่ะลูก
เอาแต่ถ่ายเองเด้อเอา
ไม่สร้างไง
เบาน้ำผักน้ำ
ปะ กันปะ
ยังมา
เอา ปะไปเดีย แก มามีฟู อีโซ โซอีโซอีโซ อีโซ อีโซอี เอ๊ะปะ
โอ้ยนี่นะเว้ย
เออ อามึงเอามือชูเธอบีตา บีตาบีตาบีตา โอบีตาบีตา
อืม ฝนดินเบิดมือมื้อนี่บ่ได้ปล่อยเนาะ ถึงปล่อยก็มีวันกินพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมหมดเลยเนาะ น้ำท่วมบ่อนกินเบิด เอาไปให้อยู่บ่อนเฟืองน้ำมันบ่เบิด มันใส่หลายๆเนี่ยมันเหยียบทิ่มนะพี่น้องมันดำดึงออกมา เช้านี้รอดบุดบิดพี่น้องเอ้ย ไปตื่นตั้งแต่ ตีห้าพุ่นเนาะพี่น้อง ไปไล่ไปเลาะเอายังมืดๆไปหมุนเอาอยู่ป่าพี่น้อง น้ำกระท่วมประมาณเพียงหัวเข่านี่แหละพี่น้องแต่ว่ามันดุยน้ำมาเลยเนาะ ก็มาลอยขามหีขามหัวตัวนี้ คือสีบ่ได้เอาออกก็แบบพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำมันท่วมในวันนี้ ก็สิบ่คือพี่น้องเหมือนฟ้าเปิดฝนใหม่เนาะ แล้วนี่ตกอีกแล้วหมดแล้ว อ่าต ตอนนี้กำลังหาโมงปลายนะปกติหาโมงปลายตะเว้นมาท่านเดี๋ยวตกผู้ดอกแก่น อันนี้เป็ดน้อยมาดอนเนาะ เป็ดเนาะ ไปพี่น้องกาสำหรับคลิปนี้มาดอนก็จะปิดไป เพียงสำนี้เนาะพี่น้องจะได้กับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเนาะ